ว่าจังได๋
ติดอยู่ติดอยู่ค่ะติดอยู่
ฟงดง
นั่นเด้
โอ้ย มีแต่ปากกระแง่งล้วนๆพี่น้อง
สมไหมคะเรากินเรียกค่ะ
สะอ่อนคัก
สม
เอามาจับเบิ่ง
สมพานป่า
มาจับเบิ่ง
ปล่อยเลยปล่อยเลย
โอ้ยพี่น้องเบิ่ง
มาตักกับมาตัก
น้องเบิ่งครับมีแต่ปากกระแง่งครับ
โอ้ยเบิ่งนะคะ
ตัวงามๆ
งามอีหลีแหม่ งามแท้งามว่า
งามคักงามแน่โอ้พี่น้องเบิ่งสะอ่อนหลาย
คักบอคักบอมีแต่ปัญญาไอ้จอย
โอ้ย
มาในจังโฮกัน
แม่มันสิตักได้บ่ล่ะแม่ก็เป็นซี่
ปากกระแง่งอยากตักยากแน่เนาะพี่น้องเนาะ เงียงเพิ่นอยากเกาะกับสะดุ้งครับพี่น้องครับ
เอาแม่โปด โปดแม่โปด
เอาคอยตักเอาคอยเก็บเอาพี่น้อง
เอาถ้วยนะมาตัก
สวัสดีครับพี่น้องคลิปนี้บ่าวน้อยกับพาพี่น้องมานะครับเลาะน้ำทงน้ำทาคือเก่าเนาะนะครับมาน้ำหวยน้ำหนองครับ คลิปนี้พาพี่น้องมาเบิ่งทีมงานยกย่อยกสะดุ้งคือเก่าครับพี่น้องครับนะครับ มื้อนี้มาทาง ตะวันฟาร์มทางบันสร้างคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะนะครับ
มันคือบ่มีผู้ใดมาลงกลาง
เดี๋ยวบ่าวน้อยพาไปรุ่นเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะว่าทีมงานเพิ่นจะพากันมันส่ำใดเนาะเดี๋ยวเราไปรุ่นกันเบิ่งครับพี่น้องครับ บ่าวน้อยพาไปเบิ่งครับ
อยู่อัน
สวัสดีครับคุณยาย
ค่ะ
จังไดเนาะหมานบ่เนาะ
กำลังปวดปากโอ้ยหมานคักแหม่บาดนี้แหม่
ขออนุญาตถ่ายเด้อ
ขาด
บ่ว่ากันปลดปากกระแง่งครับพี่น้องครับ
โอ้ยปวดบ่เป็นโอ้ยบ่ไหว
บ่น้อยมาบ่ทันเพิ่นยกเนาะ เดี๋ยวเฮาถ่ารุ่นบัตรต่อไปกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ
แม่ซอยนะแม่
เอาเบิ่งในกระคุเพิ่นครับมีแต่ปากกระแง่งป่าเสื่อมครับพี่น้องครับมีแต่ตัวงามๆขออนุญาตเอามือเซ้าขึ้นเบิ่งเด้อ
สองบาทแม่จังว่าแต่โล เอายกแม่เจ้า
โอ้ตัวงามๆครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเฮาไปรุ่นบัตรเพิ่นยกเนาะพี่น้องเนาะ
เจ้ายกขึ้น มันบ่เข้า
มาลุ้นเบิ่งบัตรนี้ครับพี่น้องครับ มาลุ้นเบิ่งเนาะ
เอาเด้งเด้ง
พูดอ่ะมันคุยคู่พุ่นน่ะ
บ่หันบ่น้อยมาบ่ทันถือกป่าใส่แง่ง ถือกป่าเสื่อมหลายครับพี่น้องครับ อาลุ้นเบิ่งบัตรนี้สิเป็นคือบัตรนั่นบ่ เนาะพี่น้องเนาะ
รวด
โอ้ถือกหลายคือเก่าครับพี่น้องครับมีแต่ป่าใส่แง่งคือเก่าครับพี่น้องครับ เบิ่งครับเบิ่งตัวป่าใส่แง่งมีแต่ตัวงามๆพี่น้องครับ สะออนหลาย สะดุ้งสองเส้นพี่น้องครับ
เป็น
มีแต่ป่าสะแง่งพี่น้อง นะครับ ทางพุ่นก็สิเป็นเบ็ดเนาะแล้วก็สะดุ้งอีกฝั่งหนึงหันเบ็ดเพิ่นก็ถือดีครับนั่นเห็นบ่พี่น้องถือละหันนั่นก็เบ็ดครับนั่น เป็นปลาสะแง่งคือกันครับ นะครับนี่ก็สะดุ้งเนาะ นะครับ เอาเบิ่งด่างนี่ครับพี่น้องครับเป็นจังไดสิมันบ่คุณแม่เบิ่งเบิ่งคุณแม่เพิ่นยกเนาะ เอาถือตัวนึงอยู่พี่น้องครับก็ถือว่าถือเด้อตัวนึงนี่ <laughs> ถือว่าถืออยู่ครับ มามาลุ้นครับพี่น้องครับมาลุ้นกันเบิ่งครับ
ว่าจังได๋อัญญะ
ติดอยู่ติดอยู่ค่ะติดอยู่
ฟงดง
นั่นเด้
โอ้ย มีแต่ปากกระแง่งล้วนๆพี่น้อง
สมไหมคะเรากินเรียกค่ะ
สะอ่อนคัก เอามาจับเบิ่ง
<laughs> ปล่อยเลยปล่อยเลย
มาจับเบิ่ง โอ้ยพี่น้องเบิ่ง
มาตักกับมาตัก
น้องเบิ่งครับมีแต่ปลากระแงงครับ
โอ้ยเบิ่งนะคะ
ตัวงามๆ
งามอีหลีแหม งามแท้งามว่า
งามคักงามแน่โอ้พี่น้องเบิ่งสะอ่อนหลาย
คักบอคักบอมีแต่ไปย่างอ้อยต้อย
อุ้ย
มาในจังโฮกัน
แม่ไม่ได้ตักได้บ่ล่ะแม่ก็เป็นเฟ่
ปลากระแงงอยากตักยากแน่เนาะพี่น้องเนาะ
อืม
เงียงเพิ่นอยากเกาะกับสะดุ้งครับพี่น้องครับ
เอาแม่ปลด ปลดแม่ปลด
เอาคอยตักเอาคอยเก็บเอาพี่น้อง
เอาถ้วยนะมาตัก
เอาครับพี่น้องครับสาวแบงเนาะเพิ่นกำลังสิกางสะดุ้งลงเพิ่นสะอ่อนปลาสะแงงหลาย เอามาลุ้นเบิ่งคุณแม่คือเก่าครับพี่น้องครับมาลุ้นเบิ่งบัดนี้ครับ เป็นจังไดบาดนี้ เอาลุ้นพี่น้องลุ้น ติดขางโอนต้นเอ็นเต้นขึ้นมาแล้วครับหลายคือเก่าพี่น้องโอ้ยบัดนี้มีปลาปลาเสื่อม นะครับปลาเสื่อมถือปลาเสื่อมหลายกว่าปลาสะแงงเนาะงวดนี้เนาะ
โอ้อันนี้วะ
ครับเป็นปลาเสื่อมครับ แม่นบ่ปลาแงงหลายกว่าปลาเสื่อมบ่เออเพิ่นว่าปลาสะแงงหลายกว่าปลาเสื่อมมาซั่นครับพี่น้องเอาตามเพิ่นว่านั่นล่ะ <laughs> เอาตักเอาแม่ตักเอา <laughs> พี่น้องครับ เบ็ดกระถือกพี่น้องครับ ถือกดีครับพี่น้องเบ็ดก็ได้เป็นปลาสะแงงมีแต่ตัวใหญ่ๆครับ นะครับพี่น้องมาลุ้นเมืองบัดนี้ครับคุณยายว่าเปลี่ยนให้คุณตายกแนวว่าซั่น นะครับมาลุ้นเบิ่งครับ เบิ่งคุณตายกสิมันทอคุณยายบ่พี่น้องมาลุ้นกันครับ โอ้ยหอยอ้นต้นเอ็นเต้นขึ้นมาแล้วครับปลาสะแงง
ปล่อยลงไป
<laughs>
หวานแก้
ว่าถือกพี่น้องถือกสามโตสี่โตหอยอยู่ทั้งข้างพุ่นเพิ่นขี้ข้านปลดว่างลงซอยเนาะพี่น้องเนาะ
โคตรยาก
ว่าประมาณเท่าคุณยายไว้คุณตานี่ อ่ะเดี๋ยวเฮาจังถ้ารุ่นน่ะให้คุณยายมายกเนาะจังหมานเพิ่นว่า
โอ้เจ้าคือแห้งเถอะ
มาลุ้นเมืองบัดนี้ครับพี่น้องครับเปลี่ยนจากคุณตาเป็นคุณยายคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นว่าคุณตายกบ่หมานว่าซั่นว่า <laughs> ได้ให้คุณยายยก เบิ่งดูคุณยายสิหมานบ่
หวาน โอ้ย
นั่นเด้นั่นเด้นั่นเด้ มาตะยกสองโตสามโตกระถือกได้ล่ะคุณตายังบ่หมานทอ <laughs> เอา หลุดลงไปแล้วตัวหนึ่ง
ยังล่ะมันคือหลุดจุ่ม
ปลาสะแงงเกาะทางใต้ยาย เอา ถือกปลาสะแงงปลาเสื่อมถือกกระปู นะครับปุ่นหอยอ้นต้นในเต้นอยู่เกียร์ทั้งปุ่นปุ่น ปลาสะแงงเนาะ ครับ
ปลาถือกระถือคักอยู่
มาถือกระถือคักอยู่คุณยายว่า
โอ้เนาะมันตัวใหญ่เนาะ
ครับตัวใหญ่ ตัวใหญ่พี่น้องปลาสะแงงตัวใหญ่
หลุดมือ
ครับลุ้นเบิ่งบัดนี้ครับพี่น้องครับ
อย่าเฮ็ดแห้งไรโอ้ย ขาหักอีกซะเนาะ
เริ่มบ่เห็นหุงแล้วพี่น้องครับเริ่มมืดแล้ว มาลุ้นเบิ่งครับ
เอามีสิทธิ์รุ่น โอ้ย
<laughs> ถึกสามตัวสี่ตัวครับ ก็เป็นปลา ปลาสะแงงคือเก่า ครับเป็นปลาสะแงงคือเก่า อะครับเริ่มบ่เห็นหุงแล้วครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้สักก่อนนะพี่น้องเนาะนะครับคงประมาณนี้ละเริ่มบ่เห็นหุงแล้วครับพี่น้องครับนะครับ จะได้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม นะครับให้บ่าวน้อยแน่เด้อนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวน้อยได้หาคลิปใหม่ๆให้พี่น้องได้เบิ่งกันคือเก่านั่นแหละนะครับสำหรับคลิปนี้ครับต้องลาพี่น้องไปก่อนพ้อกันคลิปต่อไปก็แล้วกันครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
บ่าวน้อยเคยไปเก็บเห็ด